เป็นยังไงมาดีฮะ แฮ่ โคตรเฮงเฮ้ย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า สาวถ้ำนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยวันนี้นะคะเรามากับทุน50
Okay.
บาทนะคะก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่ากับทุน50เนาะนะคะอ่ะโอเคขอไม่ดูตราตาจ่ายนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะมาดูกันนะคะทุน50กับเบ็ด5 บาทไปจวดกันเลยจ้า สวยฮะ ไหลต่อหรือเปล่าจัดไปดิโอ้โห35 บาทไอ้บ้าเอ๋ยไปต่อไม่รอแล้วจ้า สวย โอ้โห26 บาทไปต่อ แจ๋ว เฮ้ยก็มาดิโอ้โห สวยฮะยังไงมาหรือเปล่าแจ๋วยังได้อยู่ ดอกนี้รู้เรื่องพันกว่าท่านผู้ชมเฮ้ย นอกฟรีเกมยังขนาดนี้เลย 1,423 บาทโอ้โห โคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตรายค่ะ ไป5 บาทยาวๆท่านผู้ชม5 บาทยาวๆไปเลย สำหรับใครที่อยากเล่นอยากบวกนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาสอบถามกันได้นะคะทางเราก็มีแอดมินยินดีบริการ24 ชั่วโมงนะจ๊ะฮึบ คิว มาดีเคด้วยแถวแรกจัดไปฮะโอ้โหรู้เรื่องดอกเนี้ย จุกจุกเจ็บเจ็บกันไปเลยฮะรางวัลก้อนโต 1,246 บาท โอ้โหอย่างเอาเลยท่านผู้ชม ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะคะไม่เล่นไม่ได้แล้วอย่ารอช้ากันเลยทีเดียว ไปกันเบาๆไปกันเบาๆสวยฮะวายมาเจ นั่นแหละเอแถวแรกเป็นยังไงมาดีฮะ แฮ่ โคตรเฮงเฮ้ย
The fight. Never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
เกินปุยมุยเกินปุยมุย ไอ้บ้าเอ้ย ไปต่อไม่รอแล้วจ้า เฮ้ยอย่างเงียบดีวะ เงียบเกินปุยมุ้ย ไปต่อไปต่อฮึบยังไง scatter มาหรือเปล่า จังหวะนี้เฮ้ยยังไงฮะยังไงฮะไอ้บ้าเอ้ยมันไปไหนวะ ยังไงตัวที่4มาหรือเปล่า ยังมีโอกาสลุ้นต่อท่านผู้ชม ฮึบ ชึบชึบชึบโอ้โห scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะมา10หมุนฟรีไปดูกันเลยจ้าสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะจ๊ะ สวย โอเคได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ย scatter มา3ตัวไอ้บ้าเอ้ยขาดตัวเดียว สวยดิ โอ้โห คูณ10แล้วจังหวะนี้ยังไงเหลือ6 free spin ฮึบยังไงเหลือ5 free spin เงียบนะคะ โอ้โหเงียบนะคะ เฮ้ย free game เงียบนะนอก free game แลจะปังกว่าปะ แปลกนะท่านผู้ชม เงินรวมรางวัลนะได้มา71 บาทดูนอก free game แตกที 1,000 2,000 ไอ้บ้าเอ้ย ทุน50ท่านผู้ชมนะคะกำไร 5,000 กว่าบาทนะคะ แม่งโคตรเฮงดูนอก free game นอก free game แม่งเข้าเอาเข้าเอาใน free game อะไรครับเนี่ย โอ้โหดูนะท่านผู้ชมสุดจัดประหลัดบอกกำไร 5,700 อ่ะ5,600 อ่ะ ทุน50 บาทอ่ะไม่เล่นไม่ได้แล้วทุนน้อยแต่ 100% นะจ๊ะ นี่ bet หลักบาทนะท่านผู้ชมยังไม่หลักสิบนะเนี่ยมาเอ้าไอ้บ้าเอ้ยมองตัวไวไป scatter ก็มาอย่างเดียวเลยแม่ เงียบเลยนะ สงสัยจะเงียบแล้วท่านผู้ชม ไม่เป็นไรมาได้อยู่ สวยดีโอ้โหสวยดี แม่27 บาท สวยฮะ อุ้ยดอกนี้ 2,000 กว่าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหรางวัลก้อนโตนะ 2,193 บาท พอเลยท่านผู้ชมนะคะถือว่าได้กำไรแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมา 7,800 ท่านผู้ชมสุดจัดจริงๆสาวถ้ำแม่งแจกนะช่วงเย็นอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า